สวัสดีเพื่อนๆนักเลี้ยงปลาคาร์ฟทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2564 นะครับ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคือตามที่เราเห็นสภาพกันเนี่ยคือว่า ฝนตก อย่างหนักหน่วงเลย ซึ่งก็จะมีผลกับเรื่องของปลาคาร์ฟของเราแน่นอนนะครับว่า <coughs> ถ้าฝนตกเนี่ย ปลาที่อยู่ในบ่อเนี่ยมันก็จะตากฝนเหมือนพวกเราเนี่ยนะครับคือมีการตากฝนนะครับ ทีนี้ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ ผมก็ได้เทคนิคนี้มาจากพี่ๆเหมือนกัน สมัยเลี้ยงแรกๆเนี่ยเวลาฝนตกทีปลาก็ สูญเสียนะครับ หรือว่าดับขันเลยเสียชีวิตนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็มีการ จะมา แชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับ ว่าเวลาฝนตกแล้วเนี่ย หลังฝนตกมาสักพักหนึ่งเราควรจะทำยังไงนะครับ เพื่อจะ รักษาปลาแล้วก็รักษาบ่อน้ำ ที่ มีปลาคาร์ฟแสนสวยของเราอยู่เนี่ยให้ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ดีเทคนิคที่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่ฝนตกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำก็คืออันดับแรกเนี่ย ล้นน้ำครับล้นน้ำออกจากบ่อกรอง เอ้ยออกจากบ่อเลี้ยงของเราเนี่ยทั้งหมดเลยว่า ล้นให้ได้เยอะที่สุดนะครับ น้ำที่ใช้เลี้ยงปัจจุบันเนี่ยเป็นน้ำประปาที่ผ่านการ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ผ่านการพักมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เกิดการไล่คลอรีนไปเรียบร้อย แล้วก็นำมาใส่ในบ่อเลี้ยงของเรานะครับ คือมันจะต้องมีการล้นน้ำเมื่อคืนนี้ฝนตก วันที่ 24นี่เรียกว่าไม่ใช่เมื่อคืนนะ24 ที่ผ่านมาเนี่ยตกทั้งวันเลย นะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยมันก็จะ มีการเติมน้ำเข้าไปในบ่อเลี้ยงโดยอัตโนมัติจากน้ำฝน ทีนี้น้ำฝนที่มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มัน พึงประสงค์นะครับ มันก็ต้องมีการล้นน้ำออกนะครับ ตอนนี้คือก็ล้นนะฮะล้นมาตั้งแต่เมื่อคืนละ หลังจากที่ฝนเริ่มปล่อยๆมา ก็มีการเปิดประมาณนี้ล้นมาตลอด เพื่อจะไล่หน้าน้ำไล่น้ำฝนที่มีอยู่ในบ่อนี้ออกไปให้หมดนะครับ ชมเลยว่าการล้นน้ำของเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่เคยแจ้งนะครับ เรื่องฝาบ่อกรองนี่ผมก็จะใช้เป็นไม้แบบเป็นแผ่นอย่างนี้แหละ เพื่อง่ายต่อการล้น นะครับ เอ้ยไม่ใช่ง่ายต่อการเปิด นะจะเห็นว่าเปิดได้ง่ายมากนะครับ ตอนนี้คือปล่อยน้ำดีน้ำใหม่เนี่ยเข้าบริเวณนู้นบริเวณปั๊มนู้น แล้วก็ให้ไปผ่านระบบโฟลว์น้ำมาปกตินะฮะแล้วก็ปล่อยให้ น้ำเนี่ยลดลงไปเลยนะครับ ก็จะลดมาจาก skimmer เพราะ skimmer เราใส่บริเวณนี้ นะครับ ก็จะง่ายหน่อย ก็จะล้นน้ำออกตลอดเวลา นะครับ Skimmer เนี่ยมันมีประเด็นคือมันต้องดูขนาด ของเม็ด อาหารนะครับปัจจุบันนี้ทำไว้ที่ 6 มิลลิเมตรนะใช้ CNC ตัดทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เพื่อจะไม่ให้เม็ดอาหารเนี่ยหลุดเข้าไปได้ในช่องกรองนะครับแล้วก็มีการพับ นะครับของเรานี่ก็จะประมาณนี้ นี่ครับล้นทิ้งไปเลยน้ำเนี่ยน้ำตรงนี้เนี่ยคือ ไล่น้ำมาแล้วก็ล้นทิ้งไปเลยนะครับ ก็เติมเข้าไปในบริเวณนี้เลยนะครับ เติมน้ำใหม่เข้าไปในบริเวณนี้ ซึ่งในบ่อสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการเปิด UV ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการโฟลน้ำล้นน้ำออกไปนะครับ สภาพโดยรวมดูน้ำนะครับหลังจากที่ฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะ ดำมืดเลยเนื่องจากว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำฝนเนี่ยมันก็อาจจะมีเขาเรียกว่าค่าอะไรนะ สารทางเคมีนะค่อนข้างจะเยอะนะครับคือมันก็จะทำให้ คือน้ำฝนมีไนโตรเจนเยอะ ก็จะทำให้ปลาแรกๆรู้สึกสดชื่นนะครับแต่ถ้าเราไม่ล้นน้ำออกไปเนี่ยสักพักหนึ่งปลามันก็จะเริ่มแบบ หงอยๆหน่อยนะครับ สิ่งที่จะทำต่อไปเนี่ย ก็คือใส่เกลือเข้าไปในบ่อเลี้ยงนะครับก็จะทำให้ปลารู้สึกสดชื่นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นอย่าลืมนะครับน้ำฝนมาเนี่ย เวลาน้ำฝนมามีไนโตรเจนเยอะไนโตรเจนเป็นสิ่งที่ สาหร่ายเนี่ยชอบพอมีสาหร่ายชอบมันก็จะเริ่มทำให้น้ำเราเขียวขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยมันอาจจะต้องมีการใส่ น้ำยาครับ วันนี้ว่าจะใส่น้ำยาเข้าไปเพื่อจะ กำจัดตะไคร่ละ ไม่งั้นก็จะ น้ำคงจะขุ่นนะครับสักพักหนึ่ง นะครับ ในมุมนี้เราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจากสถานการณ์นี่คือว่า น้ำค่อนข้างจะดำมืดมากเลยตอนนี้ ก็อย่างที่บอกแหละวันนี้คงจะต้องมีการใส่ ยานะครับเพื่อจะทำให้น้ำกลับมาสดใสเหมือนเดิมเนื่องจากว่าสภาพบ่อของเรานะครับดูครับกลางแจ้ง 100% มีต้นไม้ด้วย เห็นไหมครับไม่มีสิ่งปกปิดแสงแดดเลย เพราะว่า ชอบครับชอบบ่อขนาด40กว่าตันเนี่ย เลี้ยงแล้วมันต้องกลางแจ้งเงี้ยสวยดีนะครับ จริงบ่อเราก็ลงปลาได้ประมาณสัก40ตัวนะสวยๆเลย ไซส์ประมาณ 60-70 เนี่ย40ตัว ปัจจุบันนี้ก็มีเอาลูกปลาเล็กๆมาเลี้ยงด้วยเนื่องจากว่าที่เกิดมาจากบ่อกรองนะไม่ใช่เกิดมาจากการผสมพันธุ์นี่แหละฮะ ของเขา3 เดือนผ่านไปก็เลยลองมาคัดดูก็ได้ประมาณนี้ที่เหลือก็ เอาลง ทิ้งไปในแม่น้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ที่นำลูกปลาไปปล่อยไว้นะครับว่าเหตุการณ์เขาเป็นยังไงตอนนี้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้เป็นคลิปฝากสั้นๆนะครับ เวลาฝนตก สิ่งที่ควรจะทำเนี่ยอันดับแรกเนี่ยหลังจากที่ฝนหยุดตกก็ควรจะ มีการล้นน้ำออกนะครับ ล้นน้ำเลยนะ ของบ่อของเรานี่ก็ล้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ หลังจากที่ฝนเริ่มแบบปล่อยๆก็ผมก็ล้นตลอดเวลาเพื่อ รักษาปลานะครับ ไม่อยากให้ เกิดปัญหาในอนาคตนะครับ ก็เลยต้องล้นน้ำออกนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ สั้นๆ ฝากเพื่อนๆไว้เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ คือการล้นน้ำ เวลา ที่มีฝนนะแล้วก็เราก็มีการล้นน้ำออกไป เพื่อให้ น้ำดีเนี่ยเข้าไปไล่น้ำฝนที่มาเพื่อจะให้ปลาเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับ สาระดีๆจาก ช่องของเรานะครับ ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟแบบมือใหม่เลยนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นมืออาชีพเป็นมือใหม่นะครับ เราเป็นนักเลี้ยงครับไม่ใช่นัก เพาะพันธุ์ปลาไม่ใช่นักขายปลานะครับ เราเป็นนักเลี้ยง ทีนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องเลี้ยงเทคนิคดีๆ ที่ได้มาจากพี่ๆที่เขา เป็นมืออาชีพนั่นแหละครับ เราก็นำมา adapt นะครับ ต้องเรียกว่า adapt เพราะว่า adapt นี่คือยกมาทั้งยวงแล้วมาใส่กับ บ่อเลี้ยงของเรานะครับ เพื่อให้เกิดความสดใสขึ้นนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ